ไม่ค่อยมีคนต่อหรอกมันเปิด
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อย
โอ้ ใบหนึ่งได้ไหมครับ
ฮะ
ร้อยหนึ่งได้ไหม
เฮ้ยสองร้อยไป
โอ้ พระแถวบ้านผมเนี่ยแต่
เออ
ขายได้ไม่ถึง
วัดจาง
ครับ ขายได้ร้อยห้าสิบสองร้อยสามสี่
ไม่รู้ เขาให้ไง
เหรอครับ ร้อยห้าสิบไม่ได้แล้ว
สองร้อย
อ๋อสองร้อย ประเดิมมาก่อน
ผมว่าฟ้าแต่ก่อนเนี่ยมรณภาพใหม่ๆเนี่ยเขามาขอแข่งกูพันห้าเนี่ย แปดรอบเนี่ย กูจะเอาสองพัน
อ๋อ
แล้วกูมีตั้งสิบหกเหรียญ
ปีห้าหกเปิดเท่าไหร่นะครับ
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด สองพันสามได้ไหมครับ
ห้าไป
ได้ไหม
สองพันห้า
นึกว่านึกว่าได้ยินว่าอ้าเอาไปสองพัน
สองพันห้าไปเลย
โอ้มันนั่นอะไรครับ
เนี่ยที่มันไม่ไปเนี่ยเพราะไอ้ทองแดงมันออกมานะทองแดงมันแดงกว่านะหลังยันน่ะ
ใช่ตอนแรกทองแดงถูกกว่าอีกนะ
เออเออตอนแรกนิ่งขึ้นขึ้นพอทองแดงโผล่มา มัน
ไปไปมาคนมันนิยมหลังยันลมดำ
เออแปลทองแดงกันหมดเนี่ยโอ้
ใช่
ยังนึกเออไอ้ห่า
ก็ยี่สิบสามไม่ได้หรอครับเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
หรอ จบเรื่องเลย จบข่าว
ทองแดงมาซะราคาไม่นั่นเลยงั้นไปแล้ว
อืม อันนี้สีม่วงแล้ว
ปีอะไรไม่รู้ต้องดู
ปี หกสี่
ไม่รู้ปีอะไรต้องดูหลัง
หกสี่ครับบานแล้วเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่
ปีอะไร
หกสี่
เอามึงสามร้อยเอา
สองร้อยได้ไหม
บ้าไงเล่า ที่วัดไม่มีแล้วนะเว้ย
หกสี่ อ่า อ่าแล้วนี่อ่ะ
ปีอะไรเล่า
หกสี่
เอามาเท่ากัน
สองบานห้าร้อยได้ไหม อันนี้นี่ สองพันสี่ได้ไหม
<laughs>
หัวเราะ สองพันสี่ได้ไหมครับ
สวยนะหามีสร้างสวยนะอีเนี้ยสวยนะเอา
สวย สวยครับสวย จมูกโด่ง
เพราะว่า โจ้พอทองแดงมันออกมาถ้าหมดเรื่องเลย
ใช่ทองแดงจริงๆก็ออกพร้อมกันนั่นแหละแต่คนแม่งเป็นนิยมกัน
อ่ามันมันมาปั่นจนซะเอาทองแดงไปเลย
ได้ไหมเนี่ย สองพันสี่ และสอง
เต็มที่แล้วกูยกให้อ่ะ
ลดลดให้ผมนี่เต็มที่แล้ว ถ้านี่สองพันห้า อันนี้คู่ห้าร้อยได้ไหม
<laughs>
เป็นสามพันพอดี
เอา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 
อ่า
ให้ไป
โอเค
เออเอา
พาก็ซื้อ
เออ
ในแชทก็ขาย
เอาเอา
สามพัน
นี่อ่ะสองร้อย
สองร้อย
มึงจะโอนก็ได้นะ
โอ้เดี๋ยวนี้นั่นนะ
เออไม่ต้องโอนผมเตรียมมาซื้ออยู่แล้ว
เตรียมมาซื้อ
<laughs>
ขอบคุณครับ
ไม่มีแล้วนะหมดนี่กูก็หยุดขายแล้วตรงนี้กูขายไม่ได้
โอ้โห หยุดขายแล้วก็นี่เลยถ้าจะหยุดเลยองค์ละสามร้อยห้าสิบได้ไหม
ไม่ได้ หาไม่ได้แล้ว
มี ฝากไว้ก่อน ตอบแชทลูกค้าแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ลืมทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์นี่ทำคอนเทนต์แล้ว
จะเป็นเซียนใหญ่กูขายเองมา
อ่าอะไรเออ
เออเดี๋ยวกูขายเอง สามร้อยได้ไหมพี่
สามร้อยสามร้อย
หลวงพ่อโต๊ะ แท้ดูง่ายครับเอาสามร้อยพอพี่
แพ้ดูง่าย อ่า
จบไหมครับ
จบครับสามร้อย
โอเค พยันนี่เอาไหมครับ
ยังหลุดเลย
พยันนี่เอาไหมครับ
พยัน
หลวงพ่อเชน
เอาห้าร้อยพอ
เหลืองสีเหลืองนิยมครับ
ว่าน้ำที่โกงเนี่ย
นั่นแหละ เฮ้ยพี่ใช่ตัวจริงปะนะ
ตัวจริงครับผมตัวจริง
เออเอาไหมครับหลวงพ่อเชน
เอาแต่พอโต๊ะ
ว่า แล้วบอกเล่นหลวงพ่อเชน
ใครบอกผมไม่เคยพูดเลย
กับ ผม add ไลน์คุณไปแบงค์สิงห์บุรีผมก็นึกพี่เล่นหลวงพ่อเชน
พี่จ๋าปั่นอย่างเดียวเลย
นี่คือวัดที่หนังไม่เหนียวจะเที่ยววัดสิงห์เลย
ตาย เออหลวงพ่อเชนนะกูเห็น ไปเย็บกันไม่พัก
อ๋อน้องลองมีแบงค์เยอะ
มือกดเขาก็บอกมีดปัดตามให้กด
เออ
ไม่มีเลยพี่ โอนได้ไหม
เฮ้ยแท้ป่ะมึงไม่ต้องเนี่ย
แท้
ผมเปิดแผง
โอ้โหดูง่าย
ดูไง
ย่อยไปไอ้
ดูรอยจานเนี่ย
ตรงไหน
จานลายมือหลวงปู่
เดี๋ยวคอยดู
เอ้ยเขาใส่กล่อง
ตอนอายุเจ็ดสิบแปดปี
นี่ไอ้เหี้ยดูรู้อายุด้วย ไอ้เหี้ย
ใช่ที่ไหนล้อเล่น
ดูยังไงนั่นเนี่ย
เอ๊ะหลวงพ่อโต๊ะเหรียญรุ่น อะไร
เออมามามา
ว่ามันซื้อพี่นุ
ซื้อหมดแหละ
หลายองค์นะไหม
โต๊ะขายได้อะไรนะ
สามร้อย
โอ้โห
ตกควายได้เหี้ย
ตกควายที่ไหน
เจ็ดร้อย
เออ
ไม่ใช่ไม่ถึง
เออ
ซื้อสามร้อยสิบป่ะล่ะ
ซื้อสามร้อย
อ้าวพี่นุเอาสามร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่นุจะซื้อต่อ
อ๋อ
เอาดิ
เอาเอาดิ
<laughs>
<laughs>
ใช่มาก่อนมันขายได้เจ็ดเป็นร้อยจริงแต่ว่ามันเงียบตรงนี้
พี่ไปกิไอ้นั่นกับมันไม่ได้เลยนะไอ้เฮียเนี่ยห้าสิบบาทก็เอานะ
นี่
เมื่อกี้ต่อห้าสิบบาทด้วย
เอาหลวงพ่อสมุนรุ่นแรกไหม
รูปหล่อเหรอพี่
สมเด็จรุ่นแรก
เอาดิ
ไม่เคยขายเลยครับ
เช็คเลย
ต่อห้าสิบจะไปลงคอนเทนต์นะ
เช็คเช็คเลยเช็คเลย
ประจำผมเดินต่อ พันสองห้าสิบได้ไหม
เสียทรงที่ไหน เฮ้ยอันนี้เอาไปทำอะไรนะ
ของแตก
มีมีพวกมาคอมเมนต์ผมใน
หลวงพ่ออะไร
TikTok อะ
ว่า
กูได้มาด้วย
ไอ้หน้าเฮียต่อจัง
โอ้โห แล้วแล้วเราว่าเขาว่าเราต่อปล่อย
ของไอ้หลิว
ไม่ตอบปล่อย
แล้วมึงเงินล้านกูไอ้เหี้ยมึงถามท็อปสิ
นี่พี่
ครับผม
เอากูเอง
ขอบคุณครับ
ใช
เชื่อกูดิ
่
นี่
ที่แล้วนะ
แพ้อยู่แล้วพระเนี่ยแห้งนึบหนับ
เดี๋ยวโก้ครับยิมแม่หน้าเข้าที่แล้ว
กูว่ามาวะ
เอ้าไหนแล้วพระผมอ่ะนี่มาดูดิ
ส่ง ส่งหาพี่สถิต
ส่ง
อย่าเลย ดูแชทล่าสุดของพี่
ไอ้ของพี่เป็นหมื่นนะไอ้สัตว์
อัพได้ไงเนี่ยพี่
เนี่ยคนละใบครึ่งไก่ก๊อต คอยวางกระเป๋า
อ๋อพี่กรณ์
พี่นุ๊กเปิดกระป๋อง
อ๋อ
แบงค์ใบครึ่ง
แดงยัง
อ่าโดนด้วยไงไปครึ่ง
ไม่ขึ้น
แบงค์ใบครึ่ง
แบงค์ร้อยห้าสิบดีกว่าไม่ต้องแบงค์สิงห์บุรี
เขากวาดขยะได้ทุกวัน
พี่กรณ์นะ คนละร้อยห้าสิบ
ผมกวาดขยะ
เต่าที่ไหนรู้ไหม
นั่งบัวมีสามเก้ามัน
ไม่มีในนั้นหรอก
เราไม่ได้ดูเราไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวจะหลุดไปเลยเมื่อคืนให้เขาไป
เหมือนเหมือน พระนั้นกล้องไม่ได้ดูเลยขี้เกียจ
เห็นบอกโอ้โหพี่ขายได้สามพัน
ใครผมเหรอครับ คนไปปลอมเฟซอะเดี๋ยวพี่
โอ้เสียหายนะดูเลย
ใช่แล้วก็ เอาชื่อเรารูปเราไปลงไปหลอกให้คนอื่นโอนตังค์ให้ แล้วพวกก็แคปเฟซจริงหมดไปประจานเลย โดนเลยแต่ไม่เป็นยังดีพวกกัน มาคอมเมนต์ให้ไงพวกลูกค้าพวกอะไร
พี่คอมเมนต์ไปให้อยู่
ครับขอบคุณครับ
นี่เอาอะไรบ้างเนี่ย
เอาพี่เอาอะไรบ้างล่ะผมเอาแค่เหรียญ แล้วก็รูป
เอาเหรอ สแกนแล้วใช่ไหมคะ
นี่ครับ
อารังสมาสุขโต
ก็อย่างละหนึ่งนะคะ
สวากขา
เอาหลังยัดหลังหนุมานครับแล้วก็รูป
เต สังฆทานานิ
พี่ขอโทษนะครับ
สัพปริวารานิ
ใช่
ภิกขุสังฆสา
รูปออกไหม
แล้วก็รูป
โอโนเทียมา สาธุโนภันเต
เอาอะไรบ้างพี่
ภิกขุสังโฆ
ก็เราเอาหมดแล้ว <laughs> ของที่พี่อยากได้เราเอาไปแล้ว
อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ
เจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ
ปฏิคันหาตุ
สองร้อยห้าสิบ
อ่า
อามหากัง ทีครตัง นิตาจา
ขอบคุณครับ
ทุกขาจา ข้าแต่พระ